ทิวคืนนี้เจอศึกหนักพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
โอ๊ย
มาซ้าย ขวา ซ้าย ขวา
พอพอพอไป ยกที่หนึ่งพร้อมนะทิว
ไปไป
ไปไป
พร้อมครับพร้อม
สู้ไปสู้สู้สู้
อะไรแม่จ้านอนนะลูกนะนอนนะ นอนนะ นอนนะลูกนะ เอ้ยเดเม่จังนอนเถอะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เป็นไร
นั่งก่อนครับนั่งก่อน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มามา
สู้สู้อ่ะนวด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 
มา
โอ้ไปไป
มาพร้อมนะ
ไป
พร้อมนะ ไป
ไปยกที่สองครั้งนี้ต้องชนะเว้ย
เดเม่จังนอนหลับเถอะนะลูกนะ หลับเถอะเหนื่อยแล้วพ่อเหนื่อยแล้วลูก หลับหรือยังเอเอ เดเม่นอนเถอะลูกโอ้ยพ่อเหนื่อยแล้วลูก
มา
โอ้โหเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวไม่ได้แล้วมาหัวใจก่อน
โอเคลุก
เอา
หายใจแล้วหายใจแล้วโอเคโอเค
ไป พร้อมพร้อมพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ย
ช่วยกูด้วย
ไป
โอเค
ไปต่อ
ไป
ยกที่สามเว้ย
เดเม่จังนอนนะลูกนะ ฮะ ไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย